สสพรรคประชาชนในระบบบัญชีรายชื่อคนนี้พูดแบบนี้ครับ พูดว่าท่านคิดเป็นแต่สร้างถนน สร้างอาคาร สะพาน แหล่งน้ำ ท่านสร้างทุกอย่างแล้ว เหลือสร้างอย่างเดียวที่ท่านไม่ทำคือสร้างสรรค์ อันนี้น่าจะเป็นคำพูดของสสภคมล นุนอนันต์ พรรคประชาชน พูดไว้ในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2569 ล่าสุดนี่แหละครับ คำว่าท่านนี้น่าจะหมายถึงรัฐบาลหรือว่าพรรคเพื่อไทยครับ ที่บอกว่าสร้างแต่ถนน อาคาร สะพาน แหล่งน้ำ แล้วก็พูดโดยรวมว่าสร้างทุกอย่างแล้ว ที่ยังไม่สร้างคือสร้างสรรค์ อันนี้น่าจะเป็นการให้นิยามคำว่าสร้างสรรค์ หรือว่าครีเอทีฟของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ เรื่องสร้างถนนสร้างหนทางนั้นมันเป็นอินฟราสตรักเจอร์ มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลสมควรที่จะทำ ถ้าสิ่งใดมันยังไม่มีครับ มันเป็นหน้าที่โดยตรงของรัฐบาลอยู่แล้วที่จะต้องทำในสิ่งนั้น แต่มันแปลกตรงที่สสคนนี้บอกว่าที่ยังไม่ทำคือสร้างสรรค์นั่นแหละครับ คำว่าสร้างสรรค์นี้อาจจะนิยามไม่ตรงกัน การทำถนนที่ยังไม่มีให้มี การทำอาคารสะพานที่ยังไม่มี ที่ยังไม่ดีให้มี น่าจะเรียกได้ว่าสร้างสรรค์หรือไม่ อันนี้กรอบแนวคิดของพรรคประชาชนอาจจะไม่เหมือนมนุษย์มนาหรือว่าพรรคการเมืองอื่นนะครับ ในการที่บอกว่าสร้างสรรค์คืออะไร แต่มองอย่างมุมหนึ่ง สิ่งที่สสคนนี้เสนอออกมา มันเหมือนกับว่าสร้างสรรค์หรือไม่สร้างสรรค์ อันนี้ก็คงจะฝากให้ด้อมส้มทั้งหลายพิจารณาเอาเองนะครับว่า ข้อเสนอแนวคิดของสสท่านนี้ถือว่าสร้างสรรค์หรือยัง แต่ถ้าเราไปพิจารณาถึงโครงการหรือว่านโยบายทักก้า หรือว่านโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลนั้นจะเรียกได้ว่าสร้างสรรค์ในมุมมองของสสพรรคประชาชนหรือไม่ ทักก้านั้นผมว่าหลายๆ คนก็คงจะผ่านหูผ่านตามาแล้วหรือว่าเข้าใจแล้วนะครับ ตามภาพที่แนบให้ดูตรงนี้ ทักก้าจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ไทยก็ได้ที่เพื่อไทยทำขึ้นมา แต่จะเรียกว่าสร้างสรรค์หรือไม่นั้น คงจะต้องให้พรรคประชาชนเป็นผู้นิยามแล้วล่ะครับ ทักก้ามีอะไรบ้างครับ มีการยกระดับคนทำงานด้วยหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ มีการรื้อกฎหมายทำลายอุปสรรคต่างๆ นะครับ ถ้าพูดง่ายๆ สรุปอย่างเร่งด่วนก็คือ ทักก้านี้จะอยู่ในเรื่องของแปดเรื่องนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพยนตร์ เรื่องศิลปะ เรื่องหนังสือ เรื่องอาหาร เรื่องดนตรี เรื่องเทศกาล หรือว่าเฟสติวัล เรื่องการท่องเที่ยว